สามก๊กบทที่ 9 ปิดฉากจอมทรราชและความพินาศของตาแก่ผู้ผยอง หลังจากเมล็ดพันธุ์แห่งความแตกแยกถูกหว่านลงในใจของพ่อลูกบุญธรรมตระกูลตั๋ง บัดนี้ต้นไม้แห่งความเกลียดชังได้เติบโตจนกิ่งก้านสาขาแผ่ขยายปกคลุมทั่ววังหลวงฉาง อันความระแวงแคลงใจระหว่างตั๋งโต๊ะและลิโป้เปรียบเสมือนกองฟางแห้งที่รอเพียงสะเก็ดไฟเพียงนิดเดียวศาลาเฟิ่งอี น้ำตาหญิงงามและทวนกรีดนภา วันหนึ่งตั๋งโต๊ะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ในพระราชวังลิโป้ฉวยโอกาสนี้แอบควบม้ากลับไปที่จวนอุปราช ตรงดิ่งไปยังสนามหลังบ้านที่ศาลาเฟิ่งอี ศาลาหง ที่นั่นเขาพบเตียวเซียนยืนเกาะขอบระเบียงร้องให้สะอึกสะอื้นดั่งดอกไม้ที่ถูกพายุฝนกระหน่ำ นางพร่ำรำพันว่า ท่านขุนพลตัวข้านี้แปดเปื้อนมลทินเสียแล้ว ฝืนทนมีชีวิตอยู่กับเท่าตั๋งโต๊ะด้วยความทรมานใจจริงข้าอยากตายให้พ้นไป แต่ที่ยังหายใจอยู่ก็เพื่อรอจะได้เห็นหน้าท่านเป็นครั้งสุดท้าย ลิโป้ฟังแล้วหัวใจแทบแตกสลายโอบกอดนางไว้แล้วกล่าวว่า ข้ารู้ใจเจ้าดี ข้าแค้นนักที่ไม่อาจพาเจ้าหนีไปเดี๋ยวนี้ ขณะที่ทั้งสองกำลังพลอดรักตั๋งโต๊ะสังหรณ์ใจรีบกลับมาจากวังหลวงเห็นม้าเซ็กเทาผูกอยู่หน้าเรือนก็รู้ทันทีว่าลิโป้แอบมาเมื่อเดินเข้าไปในสวนเห็นลิโป้กอดเมียรักของตนอยู่โทสะก็พุ่งทะลุจุดเดือด ไอ้ลูกทรพีเจ้ากล้าลวนลามเมียพ่อหรือ ตั๋งโต๊ะคว้าทวนกรีดนภาของลิโป้ที่วางพิงไว้พุ่งเข้าใส่หมายจะแทงให้ตายลิโป้ตกใจผละออกจากเตียวเซียนและวิ่งหนีตั๋งโต๊ะขว้างทวนไล่หลังทวนพุ่งเฉียดหมวกเกราะลิโป้ไปปักที่กรอบประตูไม้เสียงดังสนั่นลิโป้หนีรอดไปได้แต่ความสัมพันธ์พ่อลูกได้ขาดสะบั้นลงณวินาทีนั้น แผนสังหาร ราชโองการเลือดลิโป้หนีไปหาอ้องอุ่นเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังด้วยความคับแค้นใจอ้องอุ่นเห็นโอกาสสุกงอมจึงยุยงซ้ำท่านขุนพลท่านแซ่ลิมันแซ่ตั๋งหาใช่พ่อลูกกันจริงๆตอนที่มันขว้างทวนใส่ท่าน มันเคยนึกถึงความสัมพันธ์พ่อลูกหรือไม่ ลิโป้ตบโต๊ะตัดสินใจท่านพูดถูกข้าจะไม่ยอมเป็นลูกกตัญญูให้คนโง่หัวเราะเยาะอีกต่อไป ข้าจะฆ่ามัน อ้องอุ่นจึงวางแผนร่วมกับลิซกเพื่อนเก่าลิโป้ที่เคยเกลี้ยกล่อมลิโป้มาอยู่กับตั๋งโต๊ะโดยหลอกตั๋งโต๊ะว่าฮ่องเต้ทรงประชวรและประสงค์จะสละราชสมบัติยกบัลลังก์ให้ตั๋งโต๊ะขอเชิญท่านอุปราชเข้าวังเพื่อทำพิธี ตั๋งโต๊ะได้ยินว่าจะได้เป็นฮ่องเต้ก็ดีใจจนลืมระแวงหลงเชื่อคำลวงอย่างสนิทใจ จุดจบจอมทรราช เช้าวันรุ่งขึ้นตั๋งโต๊ะจัดขบวนเกียรติยศยิ่งใหญ่เดินทางเข้าวังระหว่างทางเกิดลางร้ายล้อรถม้าหักม้าสะดุดล้มและมีลมพายุพัดหวนแต่ตั๋งโต๊ะผู้ตาบอดด้วยกิเลสกลับตีความว่าเป็นนิมิตหมายแห่งการผลัดแผ่นดินใหม่ เมื่อขบวนมาถึงประตูวังทหารของอ้องอุ่นปิดประตูขังทหารผู้ติดตามไว้ข้างนอกให้ตั๋งโต๊ะนั่งรถเข้าไปเพียงลำพังทันใดนั้นอ้องอุ่นก็ปรากฏตัวขึ้นบนหอสูงชูราชโองการแล้วตะโกนก้อง ตั๋งโต๊ะเป็นกบฏ ทหารทั้งหลายจงออกมาสังหารมันเสียทหารที่ซุ่มอยู่พุ่งออกมาเอาทวนแทงตั๋งโต๊ะแต่ตั๋งโต๊ะสวมเกราะทองคำหนาทวนแทงไม่เข้าตั๋งโต๊ะตกใจสุดขีดร้องตะโกนหาลูกบุญธรรมลิโป้ลูกพ่ออยู่ไหนมาช่วยข้าเร็ว ลิโป้ขี่ม้าเซ็กเทาออกมาจากมุมมืดท่ามกลางแสงแดดสะท้อนชุดเกราะใบหน้าเรียบเฉยเย็นชาเขาประกาศก้องข้ามีรับสั่งให้มาฆ่าโจรแผ่นดินสิ้นเสียงทวนกรีดนภาในมือลิโป้ก็แทงสวนเข้าที่คอหอยของตั๋งโต๊ะทะลุท้ายทอยเลือดพุ่งกระฉูดร่างอันทะของจอมทรราชร่วงลงสู่พื้นดินสิ้นใจตายอย่างอนาถตะเกียงสะดือเพลิงแค้นราษฎร ข่าวการตายของตั๋งโต๊ะแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วราษฎรชาวเมืองฉางอันต่างพากันออกมาโห่ร้องยินดีเต้นรำฉลองกันทั้งเมืองทหารจับศพตั๋งโต๊ะไปทิ้งไว้กลางสี่แยกเนื่องจากตั๋งโต๊ะเป็นคนอ้วนพีมีไขมันมากทหารคนหนึ่งจึงเอาไส้ตะเกียงปักเข้าไปที่สะดือของศพแล้วจุดไฟไขมันจากศพเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีทำให้ไฟลุกโชติช่วงสว่างไสวอยู่ได้หลายวันหลายคืนเป็นภาพที่สยดสยองแต่สะใจชาวบ้านยิ่งนักอ้องอุ่นสั่งให้กวาดล้างตระกูลตั๋งเจ็ดชั่วโคตรไม่เว้นแม้แต่แม่วัย90 ปีหรือทารกทุกคนถูกประหารสิ้น ท่ามกลางงานฉลองไซงงขุนนางบัณฑิตผู้มีความกตัญญูได้มานั่งร้องไห้ข้างศพตั๋งโต๊ะอ้องอุ่นเห็นเขาก็โกรธสั่งจับไซงงไปขังคุกและจะประหารชีวิตแม้ขุนนางคนอื่นจะขอร้องว่าไซงงเป็นปราชญ์ที่มีความรู้มากควรเก็บไว้ทำประโยชน์แต่อ้องอุ่นผู้กำลังผยองในอำนาจตอบปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย สมัยก่อนพระเจ้าฮั่นอู่เต้ยอมไว้ชีวิตซือหม่าเชียนจนมันเขียนพงศาวดารด่าราชวงศ์วันนี้ข้าจะไม่ยอมเก็บคนกตัญญูต่อโจรไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามสุดท้ายไซงงต้องจบชีวิตลงในคุกเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอองอุ่นเริ่มกลายเป็นเผด็จการคนใหม่ การตัดสินใจที่ผิดพลาดไม่ต้อนสุนัขจนตรอกหลังจากกวาดล้างตระกูลตั๋งลูกน้องคนสนิทของตั๋งโต๊ะ4 คนคือลิฉุยกุยกีหาเตียวและเตียวเจซึ่งคุมทัพอยู่ที่ชายแดนรู้ข่าวร้ายก็หวาดกลัวส่งจดหมายมาขอยอมจำนนและขอรับนิรโทษกรรม แต่อ้องอุ่นปฏิเสธเสียงแข็งโจรก็คือโจรพวกมันเป็นเขี้ยวเล็บของตั๋งโต๊ะจะละเว้นโทษไม่ได้เมื่อถอยหลังก็ตายเดินหน้าก็ตายกาเซียง กีอฮูกุนซือปีศาจผู้ปราดเปรื่องจึงแนะนำลิฉุยและกุยกีว่าหากพวกท่านหนีไปทีละคนก็จะถูกกำนันผู้ใหญ่บ้านจับมาส่งทางการ แต่ถ้าเรารวมกำลังกันทั้งหมดที่มียกทัพกลับไปตีเมืองฉางอันอ้างว่ามาแก้แค้นให้ท่านอุปราชหากชนะเราก็ได้ครองเมืองหากแพ้ค่อยหนีก็ยังไม่สาย ศึกฉางอันมังกรพ่ายฝูงหมาป่า ลิฉุยและกุยกีทำตามคำแนะนำรวบรวมทหารเสเหลียงนับแสนนายบุกตะลุยเข้าเมืองฉางอันดั่งน้ำป่าไหลหลากลิโป้นำทัพออกไปสู้แต่ทหารฝ่ายกบฏใช้วิธีกองโจรเดี่ยวโผล่เดี๋ยวหายกวนประสาทลิโป้จนไม่ได้พักผ่อน น้ำซ้ำภายในเมืองเกิดไส้ศึกลูกน้องเก่าของตั๋งโต๊ะแอบเปิดประตูเมืองรับข้าศึกลิโป้สู้ไม่ได้เห็นท่าไม่ดีจึงควบม้าหนีไปที่ประตูเมืองตะโกนเรียกอ้องอุ่นท่านอุปราช เหตุการณ์คับขันแล้วรีบขึ้นม้าหนีไปกับข้าเถิดอ้องอุ่นยืนตระหง่านอยู่บนกำแพงเมืองมองดูความพินาศที่ตนเองก่อขึ้นจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดแล้วตอบกลับไปว่าข้าทำเพื่อแผ่นดินหากสวรรค์ไม่เข้าข้างข้าก็ขอตายพร้อมกับราชวงศ์จะไม่ยอมหนีไปให้เสียเกียรติเจ้าจงไปเถิดลิโป้เห็นอ้องอุ่นไม่ไปจึงควบม้าเซ็กเทาหนีเอาตัวรอดไปเพียงลำพังทิ้งเมืองหลวงไว้เบื้องหลัง วาระสุดท้ายของอ้องอุ่นลิฉุยและกุยกียกพลเข้าล้อมพระราชวังบีบบังคับให้พระเจ้าเฮียนเต้ออกมาแล้วถามหาอ้องอุ่นพระเจ้าเฮียนเต้จำใจต้องเรียกอ้องอุ่นออกมาลิฉุยตวาดถามท่านอ้องอุ่นพวกข้าทำผิดอะไรไฉนท่านจึงไม่ยอมละเว้นชีวิตบัดนี้ท่านจะว่าอย่างไรอ้องอุ่นยืดอกด่ากราดด้วยความเด็ดเดี่ยวไอ้พวกโจรชั่ว ข้าเสียดายที่ฆ่าพวกเจ้าไม่หมดวันนี้อยากจะทำอะไรก็เชิญลิฉุยและกุยกีไม่รอช้าชักกระบี่รุมฟันแทงอ้องอุ่นจนร่างและเสียชีวิตคาที่ล้าลากศพไปประจานจากนั้นก็เข้ายึดอำนาจควบคุมฮ่องเต้และเสวยสุขแทนตั๋งโต๊ะแผ่นดินฮั่นที่เพิ่งจะเห็นแสงสว่างเพียงวูบเดียวก็กลับเข้าสู่ยุคมืดมนทการอีกครั้ง ข้อคิดจากบทที่ 9 1. ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายอ้องอุ่นประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการกำจัดตั๋งโต๊ะแต่ความผยองและความมั่นใจเกินไป ทำให้เขาประเมินสถานการณ์ผิดพลาดคิดว่าตนเองคุมเกมได้หมดจนนำมาซึ่งจุดจบของตนเองและราชวงศ์ 2. หลักการปกครอง ต้อนสุนัขอย่าให้จนตรอก การที่อ้องอุ่นปฏิเสธการขอมอบตัวของลี่ฉุยกุยกีเป็นความผิดพลาดมหันต์ตามตำราพิชัยสงคราม เมื่อข้าศึกยอมจำนนต้องเปิดทางรอดให้เขาเดิน หากบีบคั้นจนเกินไปสุนัขที่จนตรอกย่อมกัดสู้ตายการให้โอกาสคนกลับใจบางครั้งสำคัญกว่าความยุติธรรมที่ตึงเปรียะ 3. ความสำคัญของกุนซือ บทนี้เปิดตัวความอัจฉริยะของกาเซียงเพียงคำแนะนำเดียวของเขาที่ให้สู้ตายดีกว่านี้ สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์จากผู้ร้ายหนีคดีกลายเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดได้ 4. กรรมตามสนอง ตั้งโต๊ะผู้โหดเหี้ยมสุดท้ายตายด้วยน้ำมือลูกบุญธรรมและศพถูกย่ำยีอย่างน่าสมเพชเป็นอุทาหรณ์ว่าอำนาจที่ได้มาด้วยความชั่วร้ายย่อมไม่จีรังและมีจุดจบที่เจ็บปวดเสมอ